ครับสวัสดีครับผมหนึ่งวรกรครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกายหน้าอกอีกหนึ่งท่าครับซึ่งท่านี้นะครับจะชื่อว่าท่า Decline Dumbbell Press สำหรับข้อควรระวังของท่านี้ นั่นก็คือท่านี้นะครับจะต่างกับการใช้บาร์เบล เพราะว่าการใช้ดัมเบล อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ง่าย ฉะนั้นเราควรจะ control ข้อมือและก็ control ตัวดัมเบลนะครับในจังหวะทั้งขึ้นและลง เพื่อจะไม่ให้เกิดการผิดพลาดได้ง่ายครับ ครับเรามาดูวิธีการออกกำลังกายโดยท่า Decline Dumbbell Press กันครับ สำหรับเทคนิคของท่า Decline Dumbbell Press นะครับนั่นก็คือการกางข้อศอกนะครับออกไปในมุมที่กว้าง เพื่อให้หน้าอกด้านล่างนะครับถูกดึงออกมามากที่สุด นะครับอย่างที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับพร้อมกันนั้นให้หายใจออกแล้วก็ ดันตัวดัมเบลนะครับเป็นแนวดิ่งนะครับเป็นแนวตรงขึ้น ชี้ฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็กางข้อศอกออกไป ให้มากที่สุดนะครับ ทำซ้ำ 8-12 ครั้งครับ ครับและนี่ก็คือท่า Decline Dumbbell Press นั่นเองนี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการมีหน้าอกด้านล่างที่สวยงามนั่นเองครับ